ท้าวสักกะเทวราชจุติ เป็นพระจักรพรรดิ คือพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้า ในภัทรกัป พระสุตตันตปิฎกเล่มสอง ข้าพเจ้าพระอานนท์ ได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ถ้ำอินทสาระ ณเวทิยกะบรรพต ด้านทิศอุดร แห่งพราหมณ์มคาม ชื่ออัมพสัน อันตั้งอยู่ด้านทิศปราจีน แห่งพระนครราชคฤห์ ในแคว้นมคธ ก็สมัยนั้นแล ท้าวจักกะจอมเทพ หรือเทพเจ้าแห่งสามโลก ได้บังเกิดความขวัญขวาย เพื่อจะเฝ้าพระผู้มีพระภาค ครั้งนั้นท้าวจักกะจอมเทพ ได้ทรงพระดำริว่า บัดนี้พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับณอยู่ ที่ไหนหนอ ท้าวจักกะจอมเทพได้ทรงเห็นพระผู้มี ประทับอยู่ในถ้ำอินทสาระ ณเวทิยกะบรรพตด้านทิศอุดร อันตั้งอยู่ด้านทิศปราจีน ในแคว้นมคธครั้นแล้ว จึงตรัสเรียกพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์มาตรัสว่า ท้าวจักกะจอมเทพ อันพระผู้มีพระภาคทรงให้โอกาสแล้ว ให้ได้ทูลถามปัญหาข้อแรก พระผู้มีพระภาคอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ พวกเทวดา มนุษย์ อสูร นาค คนธรรพ์ มีอะไรเป็นเครื่องผูกพันใจไว้ อันหนึ่งชนเป็นอันมากเหล่าอื่นนั้น เป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีอาชญา ไม่มีศัตรู ไม่มีความพยาบาท ย่อมปรารถนาว่า ขอพวกเราจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เถิด ก็และพวกเขามี เพราะความปรารถนาอยู่ดังนี้ก็ไฉน เขายังเป็นผู้มีเวรมีอาศัตรู มีความพยาบาทยังจองเวรกันอยู่เล่า ท้าวสักกะจอมเทพ ได้ทูลถามปัญหากับพระผู้มีพระภาคด้วยประการฉนี้ พระผู้มีพระภาค อันท้าวจักกะจอมเทพทูลถามปัญหาแล้ว ทรงพยากรณ์ว่า ดูก่อนจอมเทพ พวกเทวดา มนุษย์ อสูร นาค คนธรรพ์ มีความริษยา และความตระหนี่เป็นเครื่องผูกพันใจไว้ อันหนึ่ง ชนเป็นอันมากเหล่าอื่นนั้น เป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีอาชญา ไม่มีศัตรู ไม่มีความพยาบาทย่อมปรารถนาว่า ขอพวกเราจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เถิด ก็และพวกเขา มีความปรารถนาอยู่ดังนี้ ถึงอย่างนั้น เขาก็ยังเป็นผู้มีเวร มีอาชญา มีศัตรู มีความพยาบาท ยังจองเวรกันอยู่ พระผู้มีพระภาค อันท้าวสักกะจอมเทพ ทูลถามปัญหาแล้ว ทรงพยากรณ์ด้วยประการฉนี้ ท้าวสักกะจอมเทพ ทรงชื่นชมอนุโมทนาภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาค ในปัญหาพยากรณ์ข้อแรกดังนี้แล้ว จึงได้ทูลถามปัญหากับพระผู้มีพระภาคยิ่งขึ้นไป ข้าพระองค์ เห็นอำนาจประโยชน์ประการที่สี่อย่างนี้ว่า ถ้าความตรัสรู้ จักมีแก่เราในภายหน้า โดยธรรมไซ เราจักเป็นผู้รู้ทั่วถึงอยู่ นั่นแหละ จักเป็นที่สุดของเราดังนี้ จึงประกาศการได้รับความยินดี การได้รับความโสมนัสเห็นป่านนี้ ข้าพระองค์ เห็นอำนาจประโยชน์ประการที่ห้าอย่างนี้ว่า หากเราจุติจากกายมนุษย์แล้ว และอายุอันเป็นของมนุษย์แล้ว จักกลับเป็นเทวดาอีก จักเป็นผู้สูงสุดในเทวโลกดังนี้ จึงประกาศการได้รับความยินดี การได้รับความโสมนัสเห็นป่านนี้ ท้าวสักกะเปล่งอุทานได้ธรรมจักษุลำดับนั้น ท้าวสักกะจอมเทพ เอาพระหัตถ์ตบปฐพี และทรงเปล่งอุทานสามครั้งว่า ขอนอบน้อมแด่พระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ก็เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้อยู่ ดวงตาเห็นธรรมอันปราศจากธุลี ปราศจากมลทิน บังเกิดขึ้นแก่ท้าวสักกะจอมเทพว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวล ล้วนมีความดับเป็นธรรมดา และบังเกิดขึ้นแก่เทวดาแปดหมื่นพวกอื่น ปัญหาที่เชื้อเชิญให้ถาม ที่ท้าวสักกะจอมเทพทูลถามนั้น พระผู้มีพระภาค ทรงพยากรณ์แล้วด้วยประการดังนี้ เพราะฉะนั้นคำว่าสักกะปัญหา จึงเป็นชื่อของไวยากรณ์ภาษิตนี้ฉะนี้แล สักกะปัญหสูตร ที่นำมาลงนี้ จะมีความสำคัญยิ่ง และจะเกี่ยวเนื่องกับพยากรณ์ที่สำคัญสำคัญ อีกหลายๆเรื่อง สรุปโดยพิจารณาสองสิ่ง ที่ท้าวสักกะตรัสไว้คือ ข้อหนึ่ง ความตรัสรู้ จักมีแก่เราในภายหน้า คำว่าตรัสรู้จะใช้กับพระพุทธเจ้า และนี่ก็เป็นหลักฐานที่พระจักรพรรดิเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ห้า ในภัทรกัป ข้อที่สอง เราจุติจากกายมนุษย์แล้ว และอายุอันเป็นของมนุษย์แล้ว จักกลับเป็นเทวดาอีก จักเป็นผู้สูงสุดในเทวโลก แสดงว่า ท้าวสักกะจอมเทพ สามารถจุติแบ่งภาคมาเป็นมนุษย์ได้ เหตุการณ์วิปริต เกิดภัยพิบัติไม่หยุดหย่อน โดยเริ่มมาตั้งแต่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน โดยไม่มีท่าทีว่าจะหยุด กลับเพิ่มความรุนแรง ตามที่เป็นข่าวไปทั่วโลกอยู่เสมอ อย่าพึ่งโทษเทพ พิจารณาตนเองหรือยัง กลายเป็นผู้กำหนด ลดประชากรโลกลงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง ห้าร้อย ล้านคน จากที่มีอยู่ในปัจจุบัน เรื่องนี้อยู่ในพุทธธรรมนาย และพยากรณ์โลกต่างๆ รวมทั้งบัญญัติสิบประการ ของปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ภัยพิบัติเป็นพันในเวลาปัจจุบันและพยากรณ์โลกต่างๆ เช่นพุทธธรรมนาย และนอตตาดามุตเป็นต้น น่าจะมาลงเอยให้เห็นความชัดเจน ที่บัญญัติสิบประการ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแแปดสิบ นั่นคือบัญญัติสิบประการนี้ อยู่ที่รัฐจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา โดยบุคคลหนึ่งที่ไม่ประสงค์ออกนาม แต่มีความหมายใช้ชื่อว่า อาซีริสเตียน เมื่อได้ว่าจ้างให้บริษัทขุดหินแกรไนต์ ที่บริเวณใกล้เคียงสร้างขึ้น เสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บนหินแกรไนต์ขนาดสูง จากพื้นดิน สี่จุดเก้า เมตร มีจำนวน สี่ แผ่น ในแต่ละแผ่น มีภาษาแสดงบัญญัติสิบประการนี้ ด้านละหนึ่งภาษา ฉะนั้นภาษาที่ใช้เขียนบัญญัติสิบประการนี้ มีทั้งหมด แปด ภาษาด้วยกัน บัญญัติสิบประการ น่าจะเป็นกฎของพระเจ้า หรือจอมเทพ ท้าวสักกะเทวราชเป็นผู้กำหนดขึ้น เพื่อนำพาโลกเป็นดังเมืองสวรรค์ ให้มนุษย์โลกอยู่กันอย่างยุติธรรม มีสันติสุขที่แท้จริง ทั่วหน้ากันตลอดไป ข้อความบัญญัติสิบประการที่สลักไว้บนแผ่นหินขนาดใหญ่ มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง รักษาจำนวนมนุษยชาติให้ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านคน เพื่อการสมดุลกับธรรมชาติตลอดไป สอง การทำคู่มือแห่งปัญญา ปรับปรุงสมรรถนภาพและความหลากหลาย สาม การสื่อสารระหว่างมนุษยชาติ ต้องการภาษาใหม่ที่มีความเหมาะสมจริง สี่ ประเพณีความเชื่อความชอบในพิธีการ และทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องด้วยความมีเหตุผลที่ถูกตามอารมณ์ ห้า สิทธิของมนุษย์และประต้องเป็นไปตามความยุติธรรมที่แท้จริง และศาลที่เป็นที่ยอมรับ หก ให้ทุกๆชาติประชาชาติ กฎหมายภายในการแก้ปัญหา ที่เกี่ยวเนื่องได้กับข้อพิพาทกัน ภายนอกในศาลโลก เจ็ด หลีกเลี่ยงกฎหมาย อนุสิทธิบัตร และการไร้ประโยชน์ของเจ้าหน้าที่ แปด มีความเป็นกลางในสิทธิส่วนบุคคล ประกอบการมีหน้าที่ทางสังคม ข้อ เก้า ความชมเชยในความเป็นจริง ความสง่างาม ความรัก ขอความมีความสมดุล และสามัคคีกับพระเจ้า และข้อ สิบ มนุษย์อย่าเป็นมะเร็งร้าย ทำลายแม่พระธรณี อย่าทำลายธรรมชาติ และอย่าทำลายธรรมชาติ เมื่อกล่าวถึงเมืองของเทพ คือท้าวสักกะเทวราชที่ยิ่งใหญ่ อันเป็นอมตะประกอบด้วยแก้วเจ็ดประการ หรือพระธรรมเจ็ดประการ ของท้าวสักกะจอมเทพหรือพระอินทร์ ท้าวสักกะผู้ไม่เคยพ่ายแพ้แก่ศัตรู อันเป็นที่เกิดแห่งมงคลที่ยิ่งใหญ่ เป็นเมืองหลวงที่ประกอบไปด้วย แก้วเก้าประการ ที่มีความงดงามมั่นคงและสง่างาม นั่นคือมีเพชร ทับทิม มรกต ปุษราคำ โกเมน นิล มุกดา เพทายและไพบูลย์ เป็นสถานที่ยิ่งใหญ่และเลิศ เป็นสถานที่ประทับของท้าวสักกะ ที่จะแบ่งภาคมาเกิดบนโลกมนุษย์ โดยท้าวสักกะเป็นผู้ให้พระวิษณุกรรมหรือพระนารายณ์มาสร้างขึ้นจนสำเร็จ สถานที่นั้นก็คือกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุทธา มหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยาวิษณุกรรมประสิทธิ์ นั่นคือว่า ท้าวสักกะเทวราชเป็นนักรบ ผู้ที่คอยช่วยเหลือพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์นั่นเอง สิ่งที่มนุษย์ไม่คาดคิด ได้เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้ว